tv g อีกแล้วนะ วันนี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละ น่าจะเป็นการชีวิตรอดสุดท้ายแล้ว เพราะตอนที่แบบว่า น่าจะเมื่อหรือว่าวันไหนนะผมจำไม่ได้ ที่ผม live stream EP ที่ 4นะ อันนั้นผมได้ไปนอกรอบหมดเลย แล้วก็มันเกิด bug อะไรขึ้นก็ไม่รู้แต่ช่างมันเถอะ ก็โอเค เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ก่อนที่จะตัด ไม่เดี๋ยวดูก่อนนะว่า YouTube มีอย่าง N EP สุดท้าย N แล้วก็ EXP ผมไปฟาร์มนอกรอบด้วยถ้าใครเห็น EXP ผมเยอะก็ไม่ต้องตกใจนะผมไปฟาร์มนอกรอบ ใส่ดาบ diamond อะ อ้อเจ็บ โอเคใครเชื่อ สักครู่นะครับ โอเคก็ มาแหละขึ้น ผมไปฟาร์มนอกรอบมาเยอะมาก แล้วก็ ผมก็ไป enchant แต่ enchant ของผมก็30ก็พูดง่ายคือผมไปฟาร์มจน EXP 45แล้วผมก็ enchant 30โอเคมาดูเลยว่าผมไงแล้วผมก็เจอแล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้ผมมาดูนอกรอบเนี่ยอยู่แถวหมู่บ้านนี้เลยต้องนอนก่อน ยังไม่ได้นอน แม้เหลือ14ละมันไม่ได้พังมันลงไปข้างล่างผมขี้เกียจไปเอา ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวดูตัวผม ชีวิตผมมีแต่เตียงมีแต่เตียงมีแต่เตียง โอเค easy easy สักครู่นะลืมอะไรบางอย่าง มันจะหลุดไหมเนี่ย โอเคโอเคโอเคกลับมาแล้วโอเค มันเสียวมันหลุดนะ ทอดชาติ อันนี้ไม่เอา ไม่มีจอบเลย เสียงอะไรกินเหมือนกินยาลงหัว โอเค นี่มันลงไปทางนี้แหละผมจำได้ประมาณทางนี้ เดี๋ยว เนี่ย แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวไหนเดี๋ยวลองปักไฟดู ปักไฟไปดูก่อนได้ใช่ไหมท่าน ผมจะพยายามไม่จะใช้นะไม่จะใช้อะไรโอ้ไม่เอาไม่ลง ทางนี้ไม่น่าจะใช่มี creeper เอาแมนด้วย อะไรวะ creeper เอาแมน โอ้ ทางไงที่ผมมาปักไฟไว้ ผมมาสำรวจแล้วน่ะ แล้วผมวางจะขึ้นได้ ผมต้องขุดเป็นทางขึ้นไป เนี่ยมันอยู่ในรูนี่แหละ เพราะผมมาโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว แตกบอกว่าเดี๋ยวแตก ลงมาดิลงมาดิก็ลงมาดิครับทางนี้แหละครับ โอ้เจ็บ ชุดก็ ชุดผมเหรอก็ปกตินะแต่แค่ดาบอย่างเดียวแหละ ที่มันเป็น โอ้โอ้อันนี้ผมไม่ได้เข้าผมไม่ได้วางท็อตนะมันวางให้เอง มาอยู่ที่ไหน ไหนวะ โอ้โอ้เจ็บกินอาหาร โอ้สะดุ้งหมดตกใจอะไร ไหนวะมันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนแล้วเราพยายามที่จะไม่ใช่นะ เฮ้ยกล่อง ว้าวขนมปังแมว ทางไหนเอ้ย ทางนี้ไหมต้องลงไปอีกน่าจะใช่ เอาทางที่มา เมื่อกี้ ไหนว่าไปมั่วหมดแล้ว ไม่ใช่ทางนี้ ลองดูดิ ปาไปดูนะ อ๋อขึ้นไป ไหนวะมันไปไหนอ่ะ ไม่ขึ้นไป เดี๋ยวไปกับทางเดิมดีกว่าจะได้ง่าย มีทางขึ้นอยู่ เนี่ยทางขึ้น ใช่ไหม มาอีกอะไรวะ ใช่ไหมอ่ะ น่าจะไม่ใช่ละอะไร อย่า creeper โผล่มา ไอเวนเอ้ย มันอยู่ตรงไหนวะของโลก ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันหมดก่อนเดี๋ยวจะขุดนะจะขุดตรงนี้ไปเลย ขุดไปเลย ไหนวะ ไปไหนอ่ะ โอ้โห ขึ้นไปอีก ตายตายตาย ตายขึ้นไป ไม่มีบล็อก ทิ้งเตียงก็ได้มา โอ้ ติด ไปไหนวะอันนี้มั่วหมดละ ไม่รู้อยู่ที่ไหนละ นี่วะ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน อะไรวะใช่ไหมวะ ใช่ไหม ไปโผล่ที่ไหนล่ะ ไม่ใช่ว่ามาพามาโผล่ที่ไหนนะไม่ใช่นะแม่เอาหน้าแบบนั้น ที่ไหนล่ะ อีวีน ดู เฮ้ยเจอทางละเจอทาง อยู่ไหน เอาลงอ่ะไอวีน โอ้ได้มาไอวีน ดิ่งเลย เฮ้ยเจอแล้วไหม เอ้า ไอเวน ตัวมันตรงไหนกันแน่วะเดี๋ยวผมไปอาเสกแล้วนะ ฮะขึ้นไปวะเดี๋ยวฟิกบักแล้วไหมอ่ะ ไอเวน จำดีเธอ ตรง ไหนกันแน่ไอเวน ใช่ไหม ไหม เอามาโผล่ที่เดิม นี่นะ โอ้โหทางนี้โอเค อ๋อดี ชัดเจนอยู่ข้างบน เจ โอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนนะ มันยากจัง มันยากจริงจัง เดี๋ยวขออนุญาต game mode แล้วกัน อันนี้ผมต้องขอใช้ตัวช่วยจริงจัง มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วนี่ แล้วอันนี้มันก็หายหมดด้วย เพราะมันเล่นคนเดียวได้ไง มันเล่นยากไม่ใช่อะไร ถึงผมเที่ยวมันเที่ยววนเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ โมโหแล้วโมโหแล้วอย่างงี้ละ เอาอีกสักครู่นะ ต่ออนุญาตปรับอันนี้ก่อนแล้วก็แล้วกัน เดี๋ยวให้ปรับเหมือนเดิม ตัวสันมันก็เราจะปราบเองเราจะไม่โกงนะ โอ้ไอ้นั่นก็ไม่ได้พามาไอ้ อีเหมือนสร้อยเหมือนใช่ละโมโหละโมโหละโมโหละ แล้ว หนึ่งสองเอ้ยไม่ใช่ เกมโหมดหนึ่งเอาทุบหาเลยก็แล้วกัน อยู่ไหนวะ อยู่ไหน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  ไหนดูหน่อย ไหนวะโอ้ย อ๋อ ไปไหนวะ โอ้ยติดอะไรนักหนานี่โมโหแล้วโมโหแล้ว ขึ้นไป โอเคมา ไม่ไหวละไม่ไหวแล้วโมโหสุดๆเลย ไปอยู่ตรงไหนสักที่ โอ้เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ได้ มืดหา ชิหาเลย มือชิหาเลยโอเคอันนี้เลย มันอยู่เนี่ย อยู่ไหนไปไหนอีก อยู่ไหนวะ ฮะ ฮะลงเดี๋ยวคอยดูมันขึ้นเราอะเดี๋ยวถ้าขึ้นอีกนะ เดี๋ยวถ้าขึ้นไหมขึ้นไหน ฮะ อะไรวะขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้น นี่นะ ฮะวัดดู มีไหมวะตกลงว่ามีไหม เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ไม่อย่าให้ไม่ไหวนะ ผมขออยากระเบิดเลยไม่ไหวแล้วหงุดหงิดมากเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงมันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วว่ามันบั๊กไง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ได้รำคาญเนี่ยหงุดหงิดแล้วผมหงุดหงิดจริงๆ <sighs> เดี๋ยวค่อยเล่นเกมคลายเครียดมันมีเกมคลายเครียดอยู่ ผมไม่ไหวละหงุดหงิดมาก เลย สาร ฮะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอ่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอ่ะ ระเบิดดิจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ว่ามันอยู่ตรงไหน เวนอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงตายตาย เอาขึ้นลาวขึ้นลาว ได้ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ ไหมอยู่โอเคอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อยู่ทางอย่าลงนะอย่าลงนะถ้าขุด ถ้าไม่เจอ ไหนวะ หลอกไหมวะ ลงเหรอลง เอาลงลงอ๋อลงลง ลงลง ลงตรงไหน ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ โอเคตรงนี้นะ ตามมาเลยอ่ะตามมาเลย ตรงไหนตรงไหนอย่าขึ้นนะถ้าขึ้นนะ พี่ว่าลงไหม อ่ะขึ้นอะไรวะ ไหนอยู่ไหนละอยู่ไหน อยู่ไหนนักหนาวะ ฮะ What the fuck man อีกเดียว ดูมันบักไหมดูที่จะบัก เอาขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นขึ้นแล้วก็ลง อ๋อ อ๋ออยู่ตรงนี้โอเค มีไหมเดี๋ยวดูนะว่ามีไหม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไหมเจอแล้วไหม ดูดิ อะไรวะ เอากลับไปบักแล้ว ไอ้เวน อยู่ตรงนี้เหรอ ฮะ อยู่ตรงไหนกันแน่ ว่าแล้วมันบักตั้งแต่นั้นแล้วแหละว่าตั้งแต่ ที่มันจะไปไหนอีก มันอยู่ตรงนี้ ไอ้ จบบักผมต้องสร้างเอง จบบักอ่ะ โอ้โหตั้งนาน จบไม่ เราจะสร้างจบเกม บักไอ้เวน เดี๋ยวดูนะจะลองปล่อยดู เดี๋ยวลงไปข้างล่าง อ๋ออีกแล้วไม่ไปละ เกมโหมดวีได้ไหมทับวีได้ไหม ทับ V ไม่ได้ ช่างมันไม่เป็นไรขี้เกียจละ เราจะมานั้นกันแทน สร้างประตูเองเลยจบไหม โอ้บั๊กอะไรไม่รู้ มาบั๊กตรงนั้น โอ้โห สุดๆเลย ไอ้เวรเอ้ยงุนงิดละงุนงิด ของก็อุตส่าห์เตรียมมาตั้งเยอะ ผมขออนุญาตเสกเลย ไอTNT เอาออกไป อันนี้เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม แก้ผมโมโหละ โมโหจริงจัง เสกเตียงมาเพิ่ม ไอวีน แล้วผมขออนุญาตเสกนั้นด้วย บั๊กนักหนาอะไรไม่รู้ บั๊กอะไรนักหนาหงุดหงิดชิปเองเลย บอกตรงๆ ที่ขุดอันนี้ด้วยเสกมา นี่ก็พอ ไอ้นี่ก็พอ ไอวีนบั๊กอะไรวะ หาบั๊กอะไรนักหนา บั๊กอะไรนักหนานี่อยากจะรู้จริงๆ บั๊กนู่บั๊กนี่บั๊กนั่น จะบั๊กจี้บั๊กคันเขาน้ำเต้าเลยไหมล่ะหา บั๊กอ่ะบั๊กอยู่ได้ โอ้โห สร้างเองก็ได้มา ไม่ได้สร้างนานแล้วด้วย นั่นแหละ โอ้ยเตียงเอาใหม่ได้ เราว่าไม่รู้ว่าผมจำวิธีสร้างผิดหรือถูกก็ต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้เล่นนานมากจริงๆไหมครับ มาเจอบั๊กแบบนี้สดๆ ก็อันนี้ถือว่าเราไม่ได้โกงนะ แต่มันบั๊กช่วยไม่ได้ บั๊กแล้วจะผมทำไงจะผมหยุดเล่นอ่ะ มันก็ไม่ดี เพราะอุตส่าห์เตรียมพร้อมจะมาจบเกม แต่มาเจออะไร แบบนี้ สุดๆบอกเลยว่าสุดๆ สุดๆเลย หมดจด อิชอิชอิชไม่รู้ว่าสร้างได้ไหมนะ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้สร้างนานแล้ว โอ้โห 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 โอ้ โอเค easy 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 ผมไม่รู้นะว่าสร้างถูกไหม ถ้าผิดอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วย เนี่ยดูดิว่ามันจะมาไหม ไอวีน เฮ้ยต้องนอนผิดอะไรนักหนาเนี่ย ดูสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคมา ปรับเป็นเหมือนเดิม ลาวาทิ้ง เตียง อันนี้มาให้หมดเลย โอเค ได้แล้วหงุดหงิดหงุดหงิดมากๆบอกเลย โอเคมา ปรับ อนุญาตปรับนะส่วนไอ้เกมนี่ผมขี้เกียจปรับละอะไรนักหนาไม่รู้ ครับ G A M E N โอ้ยไม่ค่อยปรับทีเดียวเข้าไปปรับโลกนู้น เดี๋ยวมันโกงล่ะแล้วไม่มีบล็อกต่อไปอยู่ ขี้เกียจขุดไม่ใช่อะไรบินขึ้นเลยจบ ไอเวน นี่ให้มันบินมาชนเรา ใจถึงแล้วใช่ หงุดหงิดมากเลยตอนนี้ผมหงุดหงิดมาก มาชนด้วยเรียกมาชนไหม ไหนบินอยู่แถวไหน ครับ G A N G N O P E วังน้ำ โอ้โหไม่ได้พาบล็อกมาไอวินไม่เป็นไร โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ยแตก จบไม่เล่นจบแตกแพ้ จบเกม พอ live stream หยุดเพียงเท่านี้เลยครับ แต่เกิดที่ไหนเราเกิดที่ไหน ช่างมัน จบเกิดที่เดิม ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ โอเคจบ บั๊กอะไรบั๊กโน่บั๊กนี่ จบออก EP 5ไม่เป็นเกมแบบครับเป็นของเราที่เป็นผมหัวร้อนนะ จะไปเล่นเกมคลายเครียดนะเกมสะอาดออนไลน์มันเป็นเกมคลายเครียดชั้นดีเลย เดี๋ยวขออนุญาตจะคู่นะ โอเค ก็บ๊ายบาย